รู้หรือไม่ว่าประเทศไทยของเราใช้ไฟฟ้าสูงสุดติดอันดับที่22ของโลกหรือใช้ไปประมาณ164,000ล้านกิโลวัตต์ต่อชั่วโมงซึ่งเป็นจำนวนที่มากกว่าประเทศเพื่อนบ้านของเราทั้งหมดยกตัวอย่างง่ายๆถ้า12ล้านครัวเรือนทั่วประเทศเปิดไฟไว้หนึ่งดวงเป็นเวลา24ชั่วโมงเราจะใช้ไฟไปกว่า4ล้านกิโลวัตต์ต่อชั่วโมงซึ่งคิดเป็นเงิน 8ล้าน8แสนบาทต่อวันหรือ3,212ล้านบาทต่อปีเลยทีเดียวนี่เป็นเพียงแค่การใช้ไฟฟ้าจากหลอดไฟเพียงอย่างเดียวเท่านั้นนะครับซึ่งถือเป็นอุปกรณ์ไฟฟ้าภายในบ้านที่กินไฟน้อยที่สุดเรายังเสียเงินค่าไฟกันมากขนาดนี้ในแต่ละวันเราใช้พลังงานไฟฟ้าส่วนใหญ่ไปกับเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรบ้างถูกแล้วครับเครื่องปรับอากาศ เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าที่มีอัตราการใช้พลังงานไฟฟ้ามากที่สุดเมื่อเทียบกับเครื่องใช้ไฟฟ้าชนิดอื่นๆรองลงมาก็คือเครื่องทำน้ำร้อนทั้งในบ้านในภาคธุรกิจและอุตสาหกรรมนอกจากนั้นการใช้พลังงานไฟฟ้าของคนไทยทั้งประเทศยังขยายตัวเพิ่มขึ้นเฉลีย่ยปีละ4-5%แทคมองเห็นปัญหานี้ จึงมุ่งมั่นที่จะลดการใช้พลังงานจากเครื่องใช้ไฟฟ้าทั้งสองประเภทนี้โดยได้คิดค้นและพัฒนาสุดยอดผลิตภัณฑ์นวัตกรรมเครื่องทำน้ำร้อนและเครื่องปรับอากาศประหยัดพลังงานแพคสร้างขึ้นมาเพื่อตอบสนองความต้องการในการใช้พลังงานภายในธุรกิจอุตสาหกรรมและครัวเรือนให้มีประสิทธิภาพมากที่สุดแต่ใช้พลังงานน้อยที่สุดและนี่ คือผลผลิตจากความคิดสร้างสรรค์และนวัตกรรมประหยัดพลังงานจากแพคเครื่องทำน้ำร้อนจากเครื่องปรับอากาศแพคฟรีเนจีเครื่องปรับอุณหภูมิสะว่ายน้ำแพคพูลเทมเปอร์เครื่องปรับอากาศพลังงานแสงอาทิตย์แพคไฮบริดโซล่าเครื่องปรับอากาศทำน้ำร้อนแพคไฮบริดพลัสเครื่องทำน้ำร้อนแบบฮีตปัมแพคฮีตโครไลซ์ผลิตภัณฑ์ของแพ ได้รับรางวัลการันตีประสิทธิภาพและความเป็นผู้นำในด้านการประหยัดพลังงานมากมายทั้งในประเทศและต่างประเทศเราจึงสามารถสร้างความเชื่อมั่นให้แก่ลูกค้าทั้งในภาคธุรกิจอุตสาหกรรมและครัวเรือนด้วยทีมงานคุณภาพและมากประสบการณ์เราจึงพร้อมที่จะดูแลลูกค้าของเราได้อย่างทั่วถึงทุกภูมิภาคมุ่งมั่นที่จะสร้างเทคโนโลยีที่จะช่วยประหยัดพลังงานไฟฟ้าเพื่อลดต้นทุนธุรกิจ เพิ่มกำไรและเงินเก็บให้กับธุรกิจและครอบครัวของคุณสร้างความมั่นใจให้กับผู้ใช้ผลิตภัณฑ์ของเราเราดูแลคุณตลอดอายุการใช้งานและยังมีบริการติดตั้งซ่อมบำรุงจากทีมช่างผู้เชี่ยวชาญเราพร้อมสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีเพื่อตอบโจทย์การใช้พลังงานไฟฟ้าภายในธุรกิจและครัวเรือนได้อย่างครอบคลุมมีประสิทธิภาพปลอดภยัยและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เราตื่นตัวกับการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอเราจึงพัฒนาไปอย่างไม่หยุดยัง้งเพื่อให้แพทยสามารถก้าวไปพร้อมกับความเปลี่ยนแปลงของโลกวิถีชีวิตของทุกๆคนรวมไปถึงสิ่งแวดล้อมเพื่อให้ทุกชีวิตบนโ,โลกของเราเติบโตและพัฒนาไปอย่าง,ย,างยั่งยืน